สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด Kanchanaburi วันนี้ผมจะมากินร้านกะเพราที่เขาบอกว่าเป็นร้านกะเพราที่อร่อยเป็นอันดับ 2 ของโลกพอดีผมแวะมาทำธุระครับเลยตั้งใจว่าหลังจากทำธุระเสร็จผมจะมาลองชิมที่ร้านนี้ดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าคือปีที่แล้วครับมีการแข่งขันรายการหนึ่งชื่อว่า World กะเพรา Thailand กลางปี 2023 ครับจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าเลือกผู้ชนะจากแต่ละภาคมาแข่งกันแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือจะได้คนชนะมา1คนแล้วสุดท้ายก็คือมาแข่งกันเขาบอกว่าร้านนี้ที่เมืองกาญครับเป็นร้านที่เขาแข่งแล้วเขาชนะได้มาถือว่าเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าจิตสดชื่นครับ ผมถ่ายวิดีโอเล่นในร้านได้ไหม
ถ่ายได้ครับถ่ายได้
ขอบคุณครับ ผมอยากกินกะเพราอย่างเดียวนี่แหละ เอากะเพราไก่ละเอียด หมูกับเนื้ออย่างละจานแล้วก็เอาไข่
เป็ดลาวา
ครับอย่างละฟอง เท่านั้นแหละครับ งั้นเอากะเพราหมูอะเผ็ดน้อยแล้วเอากะเพราเนื้อเผ็ดปกติดีกว่า คือผมไม่รู้แต่ละเผ็ดแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันนึกออกว่า
ต้องลองก่อนต้องลองก่อน เท่านี้นะครับ
เขาเรียกนะครับ
เครื่องดื่ม
เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราขอน้องเขาว่าเราจะทำการขอถ่ายคลิปทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วน้องอนุญาตให้เราสามารถถ่ายในร้านได้ขอบคุณมากครับผม นี่ครับคือเริ่มจากจานแรกเลยอันนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แบบว่าผมอยากจะมากินมากน้องเขาบอกว่าที่เนี่ยคือแนะนำให้แบบว่าสั่งเป็นแบบรสชาติของทางร้านคือเป็นกะเพราที่แบบว่าเผ็ดมาแบบ กลางๆใครๆก็กินได้แต่ผมไม่รู้กินได้หรือเปล่าผมอยากจะลองดูนี่คือกะเพราเนื้อ ผัดมาแบบแห้งๆร่วนๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยคือเขาบอกว่านี่คือกะเพราที่ได้อันดับ 2 ของประเทศไทยชิม อร่อยอ่ะ อร่อยแบบว่า อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ กินกับข้าวคำนึง กะเพราคำนึง กะเพราที่เนี่ยเขาผัดมาแบบแห้งๆเห็นไหม น้ำมันร่วนๆ กินกับข้าวสวยแบบคืออร่อยมากอ่ะ ผมเข้าใจคำว่ากะเพราอร่อยอร่อยสักจานหนึ่งดีๆเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยต้องกินคู่กับ ไข่เป็ดดาวแบบนี้ เยิ้มๆ เขาบอกว่าที่เนี่ย น้ำปลาพริกอ่ะก็คือแบบว่า อร่อย ขอชิมหน่อยนะ เปรี้ยวเค็ม หวาน เผ็ดปลายลิ้นนิดหน่อย ใส่ลงในไข่ ตักใส่ข้าวมาอย่างนี้กิน อร่อยอ่ะ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแล้วเขาบอกว่าอย่างของเขาเนี่ย ดูดีๆนะว่าในกระเพราอ่ะ มันจะเหมือนจะมีแบบมีกากๆอะไรผัดอยู่ด้วยเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย มีอะไรบอกเลยว่า แจ๋ว ผมสั่งมาอีกจานนึงอันเนี้ยเป็นกะเพราหมู ที่เนี่ยผัดมาเหมือนกันคือผัดมาแบบแห้งๆแบบเนี้ยเห็นไหม นี่ แห้งๆเลย อันนี้คือกะเพราหมูเผ็ดน้อยครับขอชิมหน่อย คือมันหอมอ่ะมันหอมกระเทียมไทยอ่ะเขาใส่กระเทียมไทยแล้วผัดมาแห้งๆแบบเนี้ย เนี่ย โหรสชาติ เผ็ดน้อยก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เหมือนเดิมครับ น้ำปลาครับ ใส่ไข่แบบนี้แล้วมีน้ำปลาโรยหน่อยบอกเลยว่าอร่อยมาก จะเป็นหมูหรือเนื้อ ที่ร้านนี้ ใช้ได้ หอมกะเพราและหอมกระทะมาก เขาเล่าให้ฟังว่าร้านนี้ถ้าเกิดมาช่วงเที่ยงอย่าคิดว่าคุณจะได้กินไม่รับจองตอนเที่ยงคนเยอะเมื่อกี้เจอพี่ไรเดอร์ข้างหน้าแกยังบอกเลยว่า คนสั่งข้าวร้านนี้แกรอคิวชั่วโมงหนึ่ง แล้วคนที่สั่งก็บอกว่ารอได้นะไรเดอร์ก็บอกรอจริงๆเหรอ บอกรอครับ โหร้านนี้แบบว่าถ้าอยากจะกินมาช่วงเวลาหิวๆนี่คือคุณแบบไม่ได้คุณต้องแบบใจเย็นๆนะ เรากินเสร็จแล้วครับเราก็เราเดินกลับจะบอกว่าเวลาเดินกลับระวังนะครับตรงประตูตรงนี้ซุ้มเนี่ยเมื่อกี้หัวชนไปรอบนึงโอ้เจ็บมากประตูทางเดินให้ระวังนะครับก็ใครอยากจะมาตามรอยคือจริงๆมันต้องจบคลิปแล้วแต่ผมอยากจะบอกว่าคือร้านเนี้ยโดยส่วนตัวออมคุยข้างนอกเสียงดังมากเลยข้างในเพลงอ่ะ คือใครอ่ะอยากตามรอยนะคุณมาทางในทางท่าข้าม แล้วขับมาจับ GPS มาก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้คือปากซอยคุณขับมาเข้ามาในเนี้ยก็คือสุดซอยไม่ลึกมากตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอินเดียแต่จะบอกว่าร้านนี้คืออร่อย ถ้ามาเมืองกาญมาลองดูแล้วมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่าหรือว่ากะเพราในดวงใจของคุณน่ะเป็นยังไงนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วย กินเที่ยวคุยกับกัมแล้วเจอกันวอกหน้าเอ้ยรถมาบ๊ายบาย